สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยอดสุภาพมาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องก็คืออ่อมปลาดุกนะคะ ใส่บักเขือค่ะ ใส่ดอกแคค่ะ พี่น้องนะคะ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ พี่น้องเมนูอ่อมนี่มาดูแฮงเพราะว่ายอมักกินนะคะส่วนผสมหลักๆก็จะมีเครื่องแกงค่ะ พี่น้องตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดตำลงไปค่ะจะเน้นตะไคร้ด้วยค่ะ พี่น้องแล้วก็ปลาดุกล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะมะเขือแกงค่ะนะคะ แล้วก็ดอกแคหั่นเป็นท่อนนะคะ ใส่ดอกแคใส่เครื่องเกสรนะคะ พี่น้องรสชาติมันจะมีขมนิดๆแซ่บค่ะนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะมะเขือพวงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ พี่น้องสิว่าคือส่งฝ่าวอีกละ ฝ่าวค่ะอย่ามาท่านพระเขาเพิ่นนะคะ คั่วพริกให้หอมเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะบ่ให้กระทะไหม้นะคะ พี่น้อง เติมอีกนิดค่ะ พอพริกเริ่มหอมค่ะเย้าก็สิใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ ปลาดุกตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องกินผักนำ นี่ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละสูตรก็สิบ่คือกันเด้อพี่น้องนะคะ แต่ละอย่างขึ้นอยู่กับว่า <laughs> อยากเฮ็ดแบบใดนะคะ พี่น้องมื้อนี้รวนปลาดุกก่อนค่ะนะคะ ปลาดุกนี่เป็นปลาดุกเลี้ยงค่ะ พี่น้องนะคะ เนื้อเขาสิแข็งนะคะ แล้วก็เป็นปลาดุกแช่แข็งมาค่ะ พี่น้องนะคะ ก็จะบ่มีเปื่อยพี่น้องต้มจั่งใดก็คงสภาพคือเก่านะคะบ่คือปลาดุกนาบ้านเฮาค่ะ อันนั้นเปื่อยดีค่ะ ค่ะ รวนให้สุกจักบาทหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้า ช่วงที่เติมน้ำนี่เด้อค่ะ พี่น้องบ่ต้องคนเลยเด้อค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดเองเลยค่ะนะคะ นี่ล่ะค่ะ เมนูอ่อมปลาดุกค่ะนะคะมื้อนี้สิใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะใส่มะเขือพวงกับใบมะกรูดลงไปเลยจ้า นะคะ <coughs> เริ่มข้นได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะย่าก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่จักนิดนึงค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เข้มข้นนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ชูรสจักนิดนึงค่ะ เพิ่มความนัวนะคะ ใส่เกลืออีกจักหน่อยนึง เกลือด้วยค่ะพี่น้องอันนี้ จากนั้นก็จะช้อนฟองออกค่ะนะคะ ช้อนออกหลายได้ยิ่งดีค่ะ นะคะพี่น้อง หอมแห้งค่ะ หอมหวนๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะเย้าก็จะใส่บักเขือแกงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ช่วงที่ใส่บักเขือแกงนี่เปิดไฟแห้งๆแล้วก็ให้ฟ้าวคนเด้อค่ะพี่น้องบักเขือของเพิ่นสิบ่ดำนะคะ คนให้ถูกความร้อนค่ะ ถ้าเป็นปลาที่สุกง่ายนะคะ พี่น้องแนะนำว่าให้ใส่บักเขือลงไปก่อนค่อยใส่ปลาก็ได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ บ้านเหย้านี่ค่ะพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้ากินบักเขือที่สุกเปื่อยนะคะ แต่ว่าปลาดุกนี่มันบ่ บ่เละง่ายนะคะ พี่น้องคนจั่งใดก็ได้นะคะเหย้าก็เลยใส่หลังปลาดุกนะคะ กับข้าวบางอย่างนะคะ พี่น้องใส่คือกันอยู่แต่ว่าวิธีการใส่ก็สิแบบว่าแตกต่างกันไปนะคะ หรือพี่น้องขี้คร้านคนขี้คร้านหยังก็เอาไปลวกก่อนนะคะ ไปผัดกับน้ำมันจักหน่อยหนึ่ง เอาละค่ะ นี่ค่ะ อย่าพยายามคนนะคะ พี่น้อง เอาละจ้า หลังจากนั้นค่ะ เย้าจะชิมรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ อืม แซ่บ นัว หอม นะคะ ใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักค่อยใส่หลังสุดเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน เติมน้ำซุปนี่แหละค่ะพี่น้อง น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปเลย ใบแมงลักนี่ใส่หลังดอกแคเพราะว่าดอกแคนี่เราใส่คนๆขึ้นบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่สุกคักมันสิเฟื่อนแล้วก็จะขมนะคะสำหรับบางคนก็บ่ชอบนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแนะนำว่าให้ต้มดอกแคให้สุกแล้วปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ จากนั้นค่ะใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ นะคะเดี๋ยวใส่เห็ดอ่อมเดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วด้วยค่ะพี่น้อง อ่ะประมาณนี้พอ นะคะ ค่ะพี่น้องหอมแห้งค่ะนะคะ หลังจากนั้นคนให้ใบแมงลักเข้าสุกนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ อ่อมปลาดุกใส่บักเขือนะคะ ใส่ดอกแคหน่อยๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะปิดไฟยกไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆหมองบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องกำลังฮ้อนๆควนฮวนๆเลยค่ะเพิ่งยกออกจากเตาเลยจ้าพี่น้องอ่อมปลาดุกใส่บักเขือนะคะบักเขือแกงบักเขือพวงแล้วก็ดอกแคค่ะ พี่น้องนะคะหอมๆค่ะปิดท้ายด้วยข้าวคั่วนะคะ รสชาติสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องใส่ปลาร้านะคะผงปรุงรสแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ชูรสแค่นั้นค่ะมื้อนี้เยาบ่ได้ใส่น้ำปลานะคะ พี่น้องเพราะว่าใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักกับข้าวคั่วเอาอยู่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ พี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะอ่อมปลาดุกใส่ข้าวคั่วหอมๆยั่วๆจ้า